สวัสดีครับ พี่น้องชาว Perfect Car นะครับ วันนี้เช่นเคยครับ อยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาพบกับรถเข้าใหม่ครับ การันตีเลยว่าแบบนี้คุณจะไม่ได้เห็นบ่อยๆนะฮะที่ไหนก็น้อยนิดมากๆนะฮะวันนี้คันรถเจ้า MAZDA CX-5 เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะย้ำนะว่าท็อปสุดฟังก์ชัน ออปชั่นครบจัดเต็มเลยท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครตามหาเครื่องดีเซลขับเคลื่อน 4 ล้อป้ายแดงขายกัน1.5 ล้าน 1.6 ล้าน สูงสุด1.8 ล้าน เราไม่แคร์พี่เราไม่หมาย วันนี้ Perfect Car เรารถ used car สภาพดีเกรดดีๆนะครับ แบบนี้วันนี้เอามาขายในราคาเพียงแค่ 767,000 บาท ราคารวมโปรโมชั่นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้แล้วฟรีจัดโอนด้วยเช่นเคยเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ เจ้าคันนี้เลยรถสีเทาดำนะฮะเป็นรถสีเทาดำเป็นสีตัวเรียกว่าเป็นสีเทาเมทัลลิกเลยนะคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ารถใช้งานมามือเดียวนะฮะเลขไมล์130,000 กิโลเมตรนะครับ 138,000 กิโลเมตรนะคันนี้เป็นเจ้าปี 2018 นะฮะฟังก์ชันเมื่อกี้ผมลองนั่งข้างในแล้วบอกเลยว่าแน่นอนนะครับ เหมือนอารมณ์คล้ายๆ Camry Premium เลยนะฮะแต่อันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะเป็นเจ้า Mazda ที่ดีไซน์ข้างในเน้นในออกแบบความเรียบหรู ความทันสมัยและความเป็นสไตล์คล้ายๆยุโรปนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจ่ายเงินซื้อรถเอ่ยก็ดี หรือว่าเราจ่ายเงินในค่า maintenance เอ่ยก็ดีในราคาที่เป็นรถญี่ปุ่นจับต้องได้ฟังก์ชันเทพมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยแล้วกันนะ โปรโมชั่นว่างกันท้ายคลิปพี่ ทุกคันออกรถฟรีดาวน์ได้หมดฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59%นะฮะ อยากได้ทำแบบไหนแจ้งเดี๋ยวว่ากันของแถม offer ว่ากันท้ายคลิปครับ ยางปี 21 นะฮะ ยางปลายปี 21 มิชลินด้วยนะฮะ สวยๆเลยแบบนี้มาพร้อมล้อแม็กอลลอยขอบ 19 ให้ด้วยนะครับ ยางเขาไม่ขี้เหร่นะ ถึงจะยางปี 21 นะฮะ จริงๆอายุยางไม่ใหม่แล้วก็ไม่นานนะฮะ แต่ดูดอกยางก่อนนะครับ เจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ อันนี้ก็เลยว่าใช้งานได้เยอะๆเลย ฟังก์ชันทุกอย่างเดี๋ยวผมเกริ่นไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ เตือนก่อนชนเบรกฉุกเฉิน เตือนหลุดออกจากเลนพวกนี้มีมาให้พี่ อ่ะเดี๋ยวว่ากันนี่ดูบริเวณตัวด้านข้างหน่อยนิดนึงน็อตด้านข้างเอยก็ดีประตูเอยก็ดีนะฮะแผ่นพงแผ่นเพจอะไรเดี๋ยวพาไปดูทุกจุดครบเดิม ข้างในผมให้ประมาณ 99%แล้วกันนะฮะมีเบาะย่นหน่อยนิดนึงเนี่ยอันนี้ให้เห็นเลยนะ ผมพูดก่อนได้เลยนะครับ ว่ารถยังไม่ได้ทำสปามาเลยนะครับ ไม่ได้เก็บงานผมซื้อมายังไงไปอย่างนั้นเลยนะฮะอันนี้คือซื้อมาแบบนี้เลยแต่เดี๋ยวเก็บให้นะแต่เดี๋ยวทำให้นะครับ ดูดีไซน์ดิเหมือนรถยุโรปไหมเนี่ยลองดูเลยแบบนี้เลยพี่ สวย 800,000 บาท เอ้ยไม่800,000ราคา 800,000 ไม่รวมโปร รวมโปรแล้ว 767,000 บาท ออกรถเป็นแค่ 1,000 บาทเองพี่ ออกได้ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเดือนละ 13,000 บาทตลอดสัญญาด้วยนะฮะรปภเอยก็ดีเกษตรกรเอยก็ดีแม่บ้าน ธุรกิจส่วนตัวรับเหมาขายของผ่าน Grab foodpanda โรบินฮูดต่างๆ รับหมดเลยนะ ใครอยากดูรูปนิ่งเบอร์โทรด้านล่าง insert ให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวโทรกันมาเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ตัวม่านด้านหลังตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยนะฮะ มาด้านหลังมีมาให้ตามสไตล์รถแฮชแบ็กของเขานะฮะ อันนี้ก็ด้านหลังนี้ก็จะพับเรียบๆไป แล้วก็พวกยางอะไหล่พวกนี้ก็ได้อยู่ด้านล่างนะฮะ โดนนี่ซิลิโคนยาแนวทุกอย่างเดิมนะครับ ท้ายล่างไม่โดนมาแน่นอนนะฮะ ถ้าเจอโดนมาเราแจ้งตรงๆซื้อคืนเต็มราคาครับ ผมชอบในความเป็น Mazda มากเลยนะ ทุกอย่างก็ใช้เป็นแบบพรีเมียมค่อนข้างพรีเมียมมากเลยนะ <laughs> นี่ยังบอกเลยยังมี Bose บอกด้วยเลยนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันฟังก์ชันเพิ่มเติมด้านในนะ เดี๋ยวพี่ตากล้องพี่ดูรางน้ำพวกนี้หน่อยนิดนึงกันแล้วกันนะฮะ ดูรางน้ำดูน็อตโช้คอัพน็อตไฟท้ายหน่อยนิดนึงให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อยนะฮะ รถเราเดิมพี่ รถเราเดิมคันไหนมีตำหนิเราแจ้งตรงๆกับสีกอไม้ไม่มีนะฮะ ถ้ามีซื้อคืนเต็มเลยคันไหนเราเคลมไว้ไม่มีก็คือไม่มีนะฮะ อยากได้ประวัติรถก่อนการซื้อขายได้เลย ย้ำอีกทีหนึ่งขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับ เป็นตัวดีเซล เป็นตัวท็อปสุดท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พี่ดู dimension ทางด้านขวาตัวรถนะฮะ ป้ายแดง1.6 ล้านวันนี้อยู่กับเรา760,000ฮะ นี่เลยร่องไฟต่างๆ พวกนี้เท่ากันหมด ซุ้มล้อดำปิดปีเท่ากันหมดเลยร่องประตูหลังทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะครับ ลองเวทดูเลยจด760,000นะ ด้านข้างมีริ้วรอยนิดหน่อย ตรงนี้ตามการใช้งานนิดนึง เดี๋ยวแต้มสีให้ถ้าไม่สังเกตแทบไม่เห็นเลยนะพี่นะ อยากให้ทำอะไรแจ้งกันได้เลยนะฮะ กุญแจ keyless 2ดอกมีให้ครบๆนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดเข็มขัดหน่อยนิดนึง โอ้โห ฟังก์ชันเรียกว่าครบแล้วก็เทพมากนะฮะ เทพจริงคันนี้ปี 18 นะฮะ เบาะไฟฟ้ากี่ทิศทางเนี่ย โทษนะ 8 ทิศทาง 8 ทิศทางมาพร้อม Memory Seat มี Memory Seat มาให้ด้วยนะอ๋อก็ว่าทำไมสตาร์ทไม่ติดนะกุญแจอยู่ข้างนอก โอเค มา โอเค แบกกุญแจหมดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ อันนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาว่ากัน option หน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ ฟังก์ชัน control มีให้ ผมจะใช้เป็นภาษาไทยหมดทุกอย่างแล้วกันนะ เพื่อความเรียบง่ายเข้าใจง่าย การลื่นไถลมีมาให้ เตือนหลุดออกจากเลนมีมาให้ i-Stop ของเขามีมาให้ คือการหยุดรอบเครื่องยนต์เดินเบาของเขา เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีมาให้ค่อนข้างครบครับ cruise control มีมาให้ มาพร้อมระบบ มันบางคำมันก็ต้องใช้คำศัพท์ว่ะ ขอยืมฮอนด้าใช้แล้วกัน Adaptive Cruise Control แล้วกันนะ ของ Mazda มัน SBS อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะ คือเตือนเมื่อเรียกว่าเตือนก่อนชนก็มีให้ด้วยนะครับ และรักษาระยะห่างเมื่อตอนเปิดตอนใช้ Cruise Control อันนี้มีให้ด้วยนะฮะ มีโหมดต่างๆ อันนี้ตัวเรียกว่า multifunction ทุกอย่างอันนี้มีให้นะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้พี่ตากล้องดูข้างบนก่อนได้เลยซันลงซันรูฟอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดเลยนะซันรูฟมีให้ตัวรถเบาะหนังดูคอนโซลตรงกลางหน่อยครับ โอ้โห มาพร้อมแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้สองเรียกว่าแยกอุณหภูมิกันได้ด้วยนะฮะเกียร์ sequential shift ก็สามารถปรับเป็น manual mode กันได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้ Mazda มีทุกตัวเลยฮะ Mazda 2 Mazda 3 CX-3 อะไรพวกนี้มันมีจุดอย่างนี้เหมือนกันให้หมดเลย เพิ่มเติมมีElectronic Parking Brake กับ Auto Brake Hold วันนี้มีมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มี Navigation ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าท็อปสุดแล้วท็อปกว่านี้ไม่มีดูฟังก์ชันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะฮะ อันนี้รักษาระยะห่างนะฮะระบบแจ้งเตือนรักษาระยะห่างอันนี้มีให้นะครับ แล้วก็ตัวเบรกฉุกเฉินมีให้ Blind Spot Monitor อันนี้มีให้ lane keeping เตือนออกจากเลนมีให้ครับ รถคันนี้สามารถเตือนความเร็วได้ด้วยนะครับเมื่อกี้มีคนเอาไปขับเขาก็ถามอยู่ทำไมมันเตือนจังก็มันมีระบบนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบ Driver Attention Alert ครับ เมื่อไหร่มันเป็นอารมณ์เหมือนของ Toyota ก็มีอารมณ์เหมือนแบบแจ้งเตือนเมื่อเวลาเรามีการใช้ lane keeping ค่อนข้างบ่อย ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบนี่การเรียกว่าการบอกเซ็นเซอร์เมื่อถอยจอดอะไรประมาณนี้นะครับ พี่ตากล้องต้อง insert เยอะเลยนะฮะนี่ครับลำโพง Bose ให้ด้วยนะครับ ใครที่เล่นเครื่องเสียงอยู่จะรู้อยู่แล้วนะว่า Bose เป็นลำโพงที่ใสกิ้งๆ มาก ๆ เลยนะฮะเอาจริงๆ ก็ Apple ก็จ้างเขาเป็น sub ให้ด้วยเหมือนกันนะฮะลำโพง Bose ผมการันตีเลยว่าเป็นที่สุดแล้วในเรื่องของเครื่องเสียงผมชอบนะผมชอบอ่ะนี่เลยขออนุญาตโชว์ด้านหน้าหน่อยนิดนึงครับ ในกล้องอ่ะผมไม่รู้มันจะเห็นป่ะแต่จากที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้มันมี Heads Up Display มันฉายภาพโชว์ตรงกระจกตรงนี้ Mazda 2 มันจะมีตัวกาดขึ้นมาใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่มีอ่ะนี่ก็จะเห็นตัวเลขตรงนี้นะฮะเหมือนในภาพนะฮะนี่เลยก็จะโชว์ตรงนี้ฟังก์ชันต่างๆ ทุกอย่างหลาย ๆ อย่างหมวดเหมือนเลยพวกนี้มันโชว์ให้หมดเลยนะสามารถเซตตรงนี้เห็นไหมนี่ระยะห่างอะไรพวกนี้เอามือลงใช่ไหมอ่ะนี่เลยพวกระยะห่างอะไรพวกนี้นี่ครับเห็นหมดเลยสามารถเซตได้ เหมือน Camry Premium เลย อ่ะ confirm ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ข้างในประมาณนี้นะฮะ ราคารถ 800,000 บาท ยังไม่รวมโปร รวมโปรนั้นเหลือ 767,000 บาท และฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 13,000 บาท rate นี้ไม่ขี้เหร่นะฮะ เพราะราคาตอนมันขายป้ายแดงมันแพงกว่าบ้านแน่นอนนะพี่ ผมการันตีได้เลยนะฮะ ชอบจริงๆ รถฟังก์ชัน ออปชันเยอะๆเนี่ยนะ โอเค มาต่อนิดนึงแล้วกันนะพี่นะ นี่เลยครับ มาอยู่ด้านหน้าเครื่องยนต์เลย Skyactiv Technology เทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีที่ลดน้ำหนักตัวเครื่อง วางตัวเครื่องให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ตรงกลางของห้องเครื่อง ลดน้ำหนักของเครื่องยนต์โดยใช้วัสดุเกรดดีทนทานแบบเดิมให้เลยนะพี่นะ นี่เลยดูด้านข้างดูตรงนี้แง้มดูประกงประเก็นมีเยิ้มมีซึมหรือเปล่าพวกนี้นะพี่นะ ทุกอย่างเดิมฟิวส์รีเลย์ใช้งานได้เหมือนเดิมนะพี่นะ โครงสร้างนี่ดูตัวรถเลย รถมือสองของเราฟังก์ชันเน้นบ้างนะพี่นะ แต่ยังเน้นเน้นเลยเน้นโครงสร้างเลย ไฟหน้าเดิมน็อตคานทุกอย่างเดิม รถคันนี้ไม่มีโดนเจอโดนซื้อคืนเต็มไมล์130,000พี่767,000 บาท ตอนนี้ราคา Mazda 2 ของเขาตัวท็อปสุดก็ 700,000 แล้วเหมือนกันนะพี่นะ อันนี้เทียบกับ Mazda 2 เลยนะ แต่วันนี้ลองคิดเอาจะดีกว่าไหมจะคุ้มค่ามากกว่าไหมนะครับ ถ้าวันนี้เราต้องจ่ายเงินไปแค่ 700,000 แต่ว่าเราได้รถ SUV ขนาดแท้นะครับโมโนโครงสร้างแบบ monocoque เหล็กประกบกับเหล็กฟังก์ชันครบเลยท็อปกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันเรื่องโปรแล้วกันนะพี่นะ โปรนี่แน่นอนครับ Perfect Car ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดำเนินการไม่มีมาเก็บค่าปรับสภาพโน่นนี่นั่นเพิ่มเติมอันนี้ไม่มีเก็บให้เลยนะ ฟรีคือฟรีจัดให้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ เอาไว้ง่ายพี่ราคารวมโปร 767,000 บาท MAZDA CX-5 ตัวท็อปสุดดีเซลปี 18 เตือนก่อนชนมีเบรกฉุกเฉินมีเตือนออกจากเลนมี blind spot monitor เตือนจุดอับสายตาพวกนี้มีมาพร้อมลำโพง Bose มีให้ด้วยมาฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 ต่างจังหวัด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไฟแนนซ์0%ฟรี ใครราชการรายได้เยอะๆ 50,000 60,000 โดนหักแล้วเหลือหมื่นต้นๆ 12,000 13,000 จัดได้หมดเลยนะ เดี๋ยวนับรายได้ให้เต็มๆได้เลยของแถมเพิ่มเติมพี่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะไส้กรองเปลี่ยนให้ครับ roadside assistance บริการฉุกเฉินทั่วประเทศ1 ปีเต็มๆซื้อเพิ่มเติมให้ด้วยรับประกันเครื่องยนต์รับประกันเกียร์รับประกันกล่องสมองกลเพอร์เฟคคาร์รับหมดเลยนะพี่นะรถตอนนี้อยู่บางนาลาซาน 87 นะฮะใครอยู่ต่างจังหวัดส่งรถฟรีส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ฟรีค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บนะครับคุณผู้ชมนะครับโอเคครับประมาณนี้เลยใครสนใจ อยากดูเพิ่มเติมเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาได้ดูรูปกันได้ปรึกษาเคสปรึกษาไฟแนนซ์กันได้เลยพี่ไม่ห่วงเลยนะครับส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคันหน้านะครับและอย่าลืมกด1กระดิ่งกด1 subscribe กันให้ด้วยนะครับผมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ